まもなく戦闘エリアに到達。順次出撃お願いします。作戦スタートです。
โอเค มา สู้ตายจ้า <laughs> โอเค สวัสดีครับผม tofu ครับผมนะ Battle Operation 2 ครับผม นี่อยู่กับเจ้า Gaplant เลเวล 4 ครับผม ใช่แล้ว จากชื่อเสียงเรียงนามบอกมาว่าตัวนี้แม้จะฝืนคอสแต่ว่าก็ยังเก่งอยู่ ลองดูผมลองดู ถ้าผมเล่นได้นะ
中継地点が敵に確保されました。
<laughs> แต่ว่าต้องพูดอย่างนี้ด้วยก็ไม่รู้นะ แต่ว่าปืนเขาก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เพราะว่าเนี่ยปืนหลักเนี่ยก็ชาร์จแล้วยิงโดนอ่ะมันก็ตันได้
中継地点が敵に確保されました。
แล้วก็มีปืนที่แบบว่าไม่ต้องชาร์จด้วย เพราะงั้นคือ stun ก็มี2อย่าง แต่ว่าต้องเอาปืนที่มันชาร์จได้เปิดนะ
中継地点の制圧
ผมก็อยากบินเข้าไปแบบตรงๆแบบไปฆ่าแม่งหรอก แต่ว่าไม่เอาอ่ะไม่อยากทำเท่าไหร่ เพราะว่าบินเข้าไปผมก็อยู่คนเดียวไง จริงปะล่ะ ตายห่าพอดีผมอ่ะ อ้าวเฮีย
損傷
โอ้ย ปืนกูมีแค่
戦闘に問題なし。
ปืนตอนแปลงร่างมีแค่กระบอกเดียวเหรอ
敵モビルスーツ撃破。味方が敵モビルスーツ撃破。
<laughs> ไปจ้า อะไรจ๊ะ โอ้โห ลาฉับไว อย่างนี้กูก็ไม่ทันเหมือนกัน มาแบบนี้กูก็ไม่ทันเหมือนกัน
味方が敵モビルスーツ撃破。
บิน <laughs> เอาแค่นี้กูเอาไม่ตายอ่ะเพื่อน
味方が敵モビルスーツ撃破。味方機が撃破されました。
ตายผมอย่างนี้ ฟับจอด แบบเด่นๆด้วยผมเนี่ย
いきます。
ไอสัตว์ไอเหี้ยมึงมาไฟ support ไอที่หัวกูปะเนี่ย ไม่หรอกมั้งเพราะส่วนใหญ่คนจะเอาไฟ support ลงที่คนหมู่มากอ่ะเขาไม่เอามาลงหัวผมหรอก ยกเว้นแต่ว่าจะเป็นตัว support ที่แบบว่า เก่งกาจอ่ะก็ถึงจะเอาไฟ support ไปเน้นที่ไอหมอนั่นนะครับผมแต่โดยหลักๆแล้วมันไม่เอามาอุ้ยอะไรบนหลังคาเมื่อกี้นี้
制圧完了。味方機が撃破されました。
เจสตาไทดีเอ้ยไม่ใช่ไทดีดิชื่อตัวอะไรวะ ชื่ออะไรวะผมลืมชื่อไปแล้วไอ้ตัวสีเหลืองๆที่มีปืนสองกระบอกบนหลังอ่ะ ที่เป็นคอร์ส700อ่ะ แล้วมันแปลงร่างเป็นเครื่องบินได้ด้วยผมลืมชื่อจริงๆนะเนี่ย Defensor Unit อะไรสักอย่างอ่ะผมลืมชื่อเต็มมันอ่ะ โหบินปุ๊บเล็งกูปั๊บเลยนะบินปุ๊บเล็งกูปั๊บเลยนะ
危険エリアから離脱してください。
อ๋อโอ้โหโอ้โห
モビルスーツ
ไอ้เหี้ยล้มทีเดียวปุ๊บกูไปเลย
終了です。
ล้มทีเดียวกูไปเลยแบบ
一気に攻めます。
แก้แค้นให้กูด้วยเพื่อน
味方が敵モビルスーツ撃破。
เซขูโหลด 4
再出撃の場所と方法を選択してください。
กล้าเอามาเล่นเนาะ คือสาเหตุที่บอกว่ากล้าเอามาเล่นคือรู้ทั้งรู้ว่าฝั่งผมอ่ะยังไงก็ต้องมีฟรีดอมอยู่แล้วซึ่งฟรีดอมมันกันกายภาพโคตรๆเลยแล้วมึงเอากระสุนมายิงใครกูยังไม่เข้าใจเหมือนกันอาจจะมายิงผมก็ได้เพราะผมไม่ได้ใส่เกราะเลยนะผม
お願いします。
แต่ที่แน่คือกูยังไม่ได้ยิงใครเลย โหติดโล่ พวกคุณช่อง
敵モビルスーツ撃破。
สวยครับผม พวกคุณช่องไอ้เฮ้ยผมเคยบ่นไปแล้วนะว่าทำไมหุ่นซีออนหรือฝ่ายศัตรูของพระเอกอะทั้งหลายทั้งแหล่ทำไมไม่ ค่อยพัฒนาหุ่นที่มันแบบ
味方が敵モビルスーツ
มีโล่เท่าไหร่เลยกูไม่เข้าใจ
味方機が撃破されました。
แต่ความจริงโล่นั่นมันคือลอลิงนะผมจะกระดกลิ้นทำไมก็ไม่รู้ นี่แน่มึงโดนกูแล้วไอ้สัตว์ นิว Gundam โดนเพื่อนไอ้เหี้ย ไปไหนจ๊ะ
敵モビル
นานๆทีกูจะชนะ <laughs> นานๆทีกูจะชนะในคอร์ส700แม่งเลยหมันไส้ชิบหายเลย ผมมาได้เซ็ต ปุ่มตอนแปลงร่างมาเนี่ย หลบครับ เซขูเซขูโอ้ย โอ้ย
味方機が撃破されました。
<laughs> ไอ้เย้ยได้ไงวะ เป็นไปได้ไง
状況的にはこちらが有
เป็นไปได้ยังไง มันเป็นไปได้ยังไง
味方が敵モビルスーツ撃破。
อ้าว โดนกูแน่
味方機が撃破されました。
โอ้โหมัน landing แล้วมันก็สามารถ tackle ได้เลยเหรอเนี่ยไม่ธรรมดาจริงตัวนี้ แต่กูเข้าไม่ได้
慎重に。
ดีเจเลเวล4กูก็เลเวล4เหมือนกันเราไม่ควรทำร้ายกันสิเรามัน <laughs> สมาคมคนฝืนคอร์ส
されました。
มันวิ่งตามผมป่ะมันวิ่งตามผม
味方が敵モビルスーツ撃破。
ฟับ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 ไหวปะล่ะจับกูทันปะล่ะ ทัน มันหิวผมยังไงมันต้องเข้ามาเอาอยู่แล้ว
敵モビルスーツ撃破。
<laughs> มางี้กูโดนสิครับ <laughs> โอ้ย
本作戦における拠点の重要度が上昇しました。
โอ้โหมันยิงรัวเลยเว้ย กูต้องขอโทษนะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
攻撃支援が実施されます。
ผมน่าจะเผลอไปเกี่ยวโดนเพื่อนนะเมื่อกี้เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ รู้สึกอยู่ว่ามันมีเสียงแบบเป๊ะ มีเสียงเป๊ะแบบว่าเป๊ะแบบข้างๆอ่ะ
後方あたりに支援砲撃が来ます。
ว่าผมน่าจะตีโดนเพื่อนอยู่
味方砲撃が来ます。砲撃終了です。支援砲撃
ยังไม่ค่อยได้ตีใครเลยเนี่ยผมอ่ะ
一気に味方機が撃破されました。
เร็ว
出撃お願いします。
1 นาทีเนี่ย
味方が敵モビルスーツ撃破。
โห พอหนุ่ม
攻撃
โอ้นู Gundam
敵モビルスーツ撃破。
ลาก่อน <laughs> โธ่นู Gundam
味方が敵モビルスーツ撃破。損傷中。
โอ้ยผมไม่แก้แค้นให้เพื่อนว่ะ
残り時間。
มาแล้วดีเจ
最後まで油断しないで。
น่าจะแค้นผมหน้าดูดีเจเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งตรงมาทางกูคนเดียวด้วย ใจมันรักมาก
味方が敵モビルスーツ撃破。
มันอยากได้มันอยากกินกูเหลือเกิน มันได้มันอยากกินกูเหลือเกินดีเจว่าไงจ๊ะดีเจ ดีเจว่าไงจ๊ะ ว่าไงจ๊ะดีเจ
味方が敵モビルスーツ
มึงมาตาใครจะไปเข้าอ่ะมึงมาตา
敵モビルスーツ撃破。
<laughs> กูไม่จำเป็นต้องบวกกูสู้มึงได้ขนาดว่าผมมี melee specialist นะมันลด damage ระยะไกลอ่ะกูยังยิงมึงตายเลย ไปโทษเพื่อนโอ้โหเพื่อนกูนี่หว่า
味方が敵モビルスーツ撃破。
ไอ้ ใครพอแล้วเพื่อนเราชนะแล้วเพื่อน เราชนะเกินเราชนะมากๆเลยเพื่อน
作戦時間。
ฟันโดนเพื่อนแม่งเลย <laughs> โอ้ยสมาคมคนฝืนคอร์สนะผม เฮ้ยแต่ว่า
成功です。
เก่งอยู่นะ Gaplant น่ะ
圧倒的な勝利です。
จริงๆนะผมไม่ได้พูดเล่นนะเก่งอยู่ Gaplant เพราะเป็นตัวละครหนึ่งที่ค่อนข้างจะโอเคผมใช้คำว่าโอเคเลยเพราะว่าอย่างเขาจะมีปืนสองกระบอกใช่ไหมใช่ปืนสองกระบอกบางคนอาจจะมองว่าเอ้ยมันน้อยนะพี่แต่ความจริงอ่ะมันไม่น้อยเพราะว่าหนึ่งเลยปืนหลักของเขาอ่ะยิงนัดเดียวตันสองปืนกระบอกที่สอง ยิงครบจำนวน คือชุดหนึ่งอะชุดหนึ่งก็สามารถ stun ได้แต่ถ้าเกิดว่าชุดหนึ่งไม่ stun ชุด 2 ก็สามารถ stun ได้เพราะว่ามันจะเป็นการเก็บ stat stun นะผมแต่ถ้าเกิดว่าทุกท่านแบบว่าอยากจะแบบว่าเข้าแบบดีๆเลยก็คือผมจะแนะนำเป็นแบบว่าให้ชาร์จยิงก่อนพอชาร์จยิงเปิดเสร็จปุ๊บก็ค่อยเข้าไปฟันถ้าเกิดว่าจังหวะมันกลิ้งหลบเราก็ค่อยใช้ปืนหลักที่มันไม่ต้องชาร์จอ่ะยิงซ้ำอีกทีหนึ่งเพื่อ stun รอบที่2แล้วก็สามารถฟันต่อได้เลยซึ่งจริงๆถามว่าตัวนี้โอเคไหมผมก็โอเคเพราะว่า moveset ในการฟันของเขาอ่ะมันค่อนข้างจะไวจะสังเกตได้ว่าฟรีดอมจะมีช่วงหนึ่งที่แบบว่าโดนผมยิง stun ไปแล้วก็กลิ้งไม่ทันเพราะว่า moveset การฟันอ่ะมันไวมันพอกับเฮียคุชิกิเลยเพราะว่าเฮียคุชิกิอ่ะ ลงล่างฟันอ่ะคือ moveset มันไวมากเพราะส่วนใหญ่จะหลบไม่ค่อยทัน มันเลยกลายเป็นว่าตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะ top meta ระดับหนึ่งสำหรับเจ้าเฮียคุชิกิและตัวนี้ก็พอๆกันเลย แล้วก็มีเกาะที่ค่อนข้างจะสูงบินได้ไกลไกลที่นี้ก็คือ thruster มันเยอะสามารถคงทรงตัวแบบว่าบินกลางอากาศได้นะครับผมซึ่งค่อนข้างจะโอเคและสามารถบินเข้าไปตอดบินเข้าไปฟันอะไรได้นะผมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องใช้ความชำนาญในการเล่นระดับหนึ่งมันไม่ใช่หมายความว่าเฮ้ยคนเล่นได้เป็นหยิบตัวนี้ปุ๊บเล่นเก่งเลยมันไม่ใช่นะผมทั้งนี้ทั้งนั้นจะหยิบตัวไหนมาเล่นก็ต้องมีการฝึกใช้งานอยู่แล้วนะผม ผมจะย้ำอยู่เสมอว่าทุกตัวย่อมมีข้อดีของมันและมีข้อเสียของมันอยู่แล้วเพราะงั้นก็เล่นให้สนุกอย่าไปเครียดกับมันนะผมนะโอเคก็เหมือนเดิมนะผมสำหรับ Gundam Battle Operation นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะผมนะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม
今回の戦闘報酬です。